สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ALPHARD 30 Hybrid นี่เองนะครับ ก็คือว่า ALPHARD 30 นี่เองนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นนะครับ แล้วก็น้ำยา Hybrid ด้วยนะครับ เพราะว่า Hybrid ก็จะมีน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็น้ำยา Hybrid นะครับ ก็คือมอเตอร์ Hybrid นี่เองนะครับ ก็ผมก็จะพามาดูวิธีการ เปลี่ยนนะครับ ก็คือเราจะมีเครื่องเติมน้ำยาหม้อน้ำไล่หม้อน้ำแบบว่าเต็มระบบแบบว่าญี่ปุ่นเลยนะครับ เนี่ยเครื่องตัวนี้ก็คือว่า จะเติมน้ำไปแบบว่าเต็มระบบเลยนะครับนี่ก็ตอนนี้ก็กำลังเติมไปแล้วนะเพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องไล่อะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไล่น้ำเหมือนสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้จะ ทำการเข้าไปไล่น้ำแบบว่าเต็มระบบของมันเองนะครับนี่ครับ เพราะว่าเราได้อัดลมเข้าไปปุ๊บเครื่องนี้ก็จะเข้าไปเติมแบบว่าเต็มระบบเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เติมเข้าไปแล้วนะครับ ก็ตอนแรกผมก็ดูดลมดูดสูญอากาศออกมาก่อน แล้วก็ผมก็เปิดหางปลาแล้วก็ค่อยเป่าลมออกไปประมาณ 3 รอบนะครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เติมไปแล้วนะครับ โดยเครื่องเติมโดยมาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะแบบว่าญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่าทางร้านเราก็จะใช้เครื่องตัวนี้เติมนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้จะไม่มีสูญอากาศอะไรเลยนะ เพราะว่าสูญอากาศที่ รถที่มีปัญหาเกี่ยวกับการไล่น้ำ แบบว่ายากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เครื่องนี้ก็จะเข้าไป ไล่น้ำแบบว่าได้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็ด้วยเครื่องตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี้เราก็กำลังจะเติมมอเตอร์ Hybrid นะครับ ตรงมอเตอร์ Hybrid เองครับ มอเตอร์ Hybrid เหมือนกันนะครับ ก็เติมได้เหมือนกันครับ คือเราดูดสูญอากาศออกมาให้หมดเสร็จปุ๊บ เราก็จะปล่อยน้ำยาลงเข้าไปนะครับ ให้เต็มระบบเลยนะครับ นี่น้ำยาตัวนี้ก็จะเข้าไปแบบว่า ดันลมที่เรา ใส่เข้าไปก็จะดันน้ำยาเข้าไป เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องไล่อะไรอีกแล้วครับ ไม่ต้องไล่น้ำอีกเลย ที่มีปัญหาเรื่องระบบไล่น้ำไม่ ไล่ยากอะไรเงี้ยก็ ไม่ต้องกังวลเลยนะ หมดความกังวลไปเลยครับ เพราะว่ามีเครื่องตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถทำได้แบบว่าสบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่าด้วยเครื่องตัวนี้เดียวตัวเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับการเติมน้ำยาหม้อน้ำหรือว่าน้ำหล่อเย็นเองครับกับ Hybrid ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ